สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เส้นทางรัก เปิดเส้นทางรักสุนารีวาวเตอร์ รักต่างวัย ออร่าสุดหวาน ก่อนจบลงด้วยการเลิกลา เดลินิวส์ออนไลน์ชวนเปิดเส้นทางรัก สุนารีวาวเตอร์ รักต่างวัย ออร่าสุดหวาน ก่อนจบลงด้วยการเลิกรา ท่ามกลางความเสียดาย และตกใจของแฟนๆทั้งประเทศ จัดเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนหลงรัก และเซอร์ไพรส์หนักมาก ตั้งแต่ตอนเปิดตัวคบกันแล้วสำหรับคู่ของนักร้องดังสุนารีราชสีมา และสามีชาวเนเธอร์แลนด์วาวเตอร์เดราฟโดยทั้งสองคนมีอายุห่างกันถึง 21 ปีเลยทีเดียว โดยตอนแรกหลังจากมีข่าวการคบหากันของทั้งสองคน จนแต่งงานกัน หลายคนก็พากันลุ้น และชอบโมเมนต์หวานของทั้งสองคน เวลาอยู่ด้วยกันหนักมาก เพราะทั้งสองคนน่ารักและดูแลกันตลอด ก่อนที่ล่าสุดสาวสุนารีจะออกมายอมรับว่าเลิกลากับสามี และพี่สาวก็มาเสียชีวิตไปอีกทำให้เธอท้อแท้และเหมือนมีมรสุมในชีวิตหนักมาก จนแฟนๆต้องมอบกำลังใจให้อย่างล้นหลาม ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเดลินิวส์ออนไลน์จึงขอเปิดเส้นทางรักของสาวสุนารีให้ทุกคนทราบกัน งานนี้จุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่ เกิดจากตอนที่นักร้องสาวสุนารีมีภาพหลุดซบเด็กหนุ่มตาน้ำข้าว โดยหนุ่มคนนั้นก็คือวาวเตอร์นั่นเอง ความรักของทั้งคู่เริ่มก่อตัวหลังได้เจอกันในผับแห่งหนึ่ง ซึ่งแม้ทั้งคู่อายุห่างกันถึง 21 ปี แต่ไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใด เพราะฝ่ายชายตกหลุมรักอย่างจริงจัง และขอแต่งงานกับสาวสุนารี ท่ามกลางความดีใจของคนรอบตัว ก่อนที่ทั้งคู่จะตัดสินใจแต่งงานกัน เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 56 ที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งตลอดเวลาที่แต่งงานกันไป ทั้งสองคนดูแลและรักใคร่กันมาก จนเป็นคู่ที่แฟนๆ อิจฉา เพราะเป็นคู่ในฝันของสาวๆ อีกด้วย เพราะหนุ่มวาวเตอร์ก็มักจะแสดงความอบอุ่นให้แฟนๆ เห็นเสมอตอนอยู่กับสาวสุนารี ต่อมาด้วยอายุที่ห่างกันมากๆ สุนารีก็ยอมรับว่าในช่วงหนึ่งของการใช้ชีวิตคู่ ไม่สามารถตอบสนองเรื่องบนเตียงให้กับสามี เพราะเธอนั้นเข้าสู่ช่วงวัยทอง จึงทำให้ต้องแยกห้องนอนกัน แต่เพราะกลัวสามีเครียดก็ไม่ได้ปลดปล่อย สุนารีจึงตัดสินใจบอกวาวเตอร์ พอเขารู้แล้วก็เข้าใจ และพยายามพาไปหาหมอ ดูแลเอาใจใส่อย่างดี จนสุนารีทนไม่ไหว บอกให้เขาไปซื้อกินได้ แต่มันก็ไม่โอเคสำหรับเขามาก ซึ่งระหว่างนั้นทั้งสองคนก็มีภาพครบรอบและหวานกันออกมาบ้างประปราย แต่ช่วงหลังๆไม่มีเลย จนทำให้หลายคนตกใจ และมารู้อีกทีตอนที่สาวสุนารียอมรับว่าแยกทางกับสามีแล้วนั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก Daily News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ